กราบลาที่ตักหลังลาตำแหน่งนายก วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายอนุทิน ชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขร่วมรับประทานอาหารกลางวันกับสื่อมวลชนในโอกาสอำลาตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ซึ่งจะเข้าปฏิบัติหน้าที่ที่ทำเนียบรัฐบาลเป็นวันสุดท้ายโดยนายกรัฐมนตรีกล่าวกับสื่อมวลชนตอนหนึ่งว่าจากนี้จะต้องไปออกกำลังกายเพื่อสร้างกล้ามเนื้อเนื่องจากไม่ออกกำลังกายเป็นเวลานานซึ่งที่ผ่านมาก็พยายามทำงานให้ดีที่สุดแม้จะพูดไม่เพราะบ้างหลังจากนี้ให้เหตุการณ์นิ่งสักระยะก็อาจจะไปพักผ่อนซึ่งไอ ไม่แน่ใจว่าจะไปถูกหรือไม่เพราะที่ผ่านมาเดินทางแค่บ้านและทำเนียบและอยากกลับไปอยู่กับครอบครัวเพราะชีวิตที่ผ่านมาหายไป แปดถึงเก้า ปีหากช่วยกันรักษาความสงบเรียบร้อยเอาไว้ได้ประเทศชาติก็จะเดินหน้าต่อไปได้ซึ่งขณะนี้ความสงบเรียบร้อยอยู่ในระดับที่น่าพอใจ ซึ่งหลายอย่างได้ตั้งหลักเอาไว้แล้วแต่จะปรับเปลี่ยนอะไรต้องดำเนินการให้มีความต่อเนื่อง จากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีหลังจากพลเอกประยุทธ์ได้พบปะกับข้าราชการที่ร่วมอำลาได้เดินออกจากตึกไทยคู่ฟ้าเพื่อไปทักทายกับบรรดาแฟนคลับที่มารอบริเวณข้างสนามหญ้าข้างตึกไทยคู่ฟ้า ช่วงหนึ่งพลเอกประยุทธ์ได้หันกลับมามองพร้อมกวาดสายตามองรอบตึกไทยคู่ฟ้าพร้อมกับยกมือไหว้และเดินไปทักทายกับประชาชน พลเอกประยุทธ์เปิดเผยหลังทักทายประชาชนว่ารู้สึกดีใจที่หลายคนเข้าใจการทำงานและเราก็ทำทุกอย่างมาเพื่อให้พวกเขามาโดยตลอดและก็ต้องทำงานเดินหน้าต่อไปให้ได้ อย่างไรก็ตามก่อนที่พลเอกประยุทธ์จะขึ้นรถเดินทางออกจากทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้สวมกอดกับนายพีรพันธ์สารวิภาคเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและนายธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีขณะที่นายพีรพันธ์ได้ก้มกราบลงที่ตักพลเอกประยุทธ์ส่วนพลเอกประยุทธ์ได้ยกมือลูบศีรษะ ทั้งนี้ก่อนที่รถจะเคลื่อนออกไปพลเอกประยุทธ์ได้เปิดกระจกโบกมือให้กับข้าราชการประจำทำเนียบและบรรดาแฟนคลับตลอดเส้นทางโดยมีการเปิดเพลงสู้เพื่อแผ่นดินที่แต่งโดยพลเอกประยุทธ์คลอไปด้วย